ย้ายแล้วครับเรียบร้อยหญ้ามีอยู่ข้างต้นไม้
ตัดหญ้า
หญ้าเยอะเลย
อ๋อ
ใช่นี่หญ้าที่เขาไปหาตัดเขา
ครับผม
แล้วไม่มี
จะ
ครับ
สับปะรดกับเขาบ้าง
นี่ครับตอนรถอยู่นี่ครับพี่
สับปะรด
กองนี้
กองอยู่นู่น
กองนู้นครับ
อ๋
เขามีเขามีเขาก็เลยไม่
เขามี
อ
ไลฟ์ไม่ต้องไลฟ์ไง
หิน
ก็อาจจะต้องเออเพราะว่าไลฟ์การไลฟ์ก็ลงทุนกันนะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีเด็กมีอะไร
อู้ไก่เยอะ
ไปเยอะ
ไปเดี๋ยวส่งให้แม่ด้วย
แต่ค่ะ
โอ้ยมีไก่มากกว่าช้างอยู่
ขอบคุณวาสนาน้องแป้งอยู่ไหนเอ่ย
ใช่ค่ะวันนี้ก็มีคุณแม่นะคะ คุณแม่แหม่มกับคุณพ่อพรเทพนะคะ
แป้ง
มาเยี่ยมคุณยายแล้วก็พี่ๆช้างในสวนนะคะพี่ๆช้างในสวน
โอ้ตัวนี้น่ารักจังเลยอ้วนปุ๊บ
ขาสั้นด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไร
แป้ง
ตัวนี้ชื่อ
โอ้แป้ง
พี่ทองคูณนะคะ
อ๋อ
อ่า คุณพ่อมาเยี่ยม มาเร็วคุณพ่อพรเทพมาเร็ว
ไม่เป็นไรสวัสดี เดี๋ยวเอาไม้ตีหัว
ๆมามาคุณพ่อมาเยี่ยมเร็วๆ
โอ้อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
คุณพ่อมาคุณพ่อมา
อยู่ใกล้ๆกันหน้าสับปะรดเนี่ยเอาไว้ไลฟ์ไง
จ้านี่คือที่สถานที่ของที่นั่งเลย
มาอยู่ก็มามาอยู่บ้างไหมอะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่
ไม่ใช่เรามาอยู่ไหมถามแม่
โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นไงน้องแป้งเสียงเจ้าแจ้วนี่แหละ
น้องแป้งเหรอ
อืมเอ๊ะอันนี้ไม่เคยเห็นชื่อเลย
สวัสดีมันต้องนอนดึกไงต้องตื่นสายไง นอนดึกกันไง
ช้างชื่ออะไรนะ
อันนี้น้องวาสนา
วาสนา อันนี้ทองคูณ
ช้างวาสนาใช่ไหม
ทางวาสนา
เธอต้องจดว่ะเธอจำไม่
ใช่ค่ะวาสนา
ใช่ไหมที่
ได้หรอก
ใช่จ้ะ
ใช่
ใช่ที่ทักไปหาอยู่เรื่อยๆทางวาสนา
ใช่ ทางวาสนากับทองคูณอันนี้
เธอเธอต้องจดอะจำไม่ได้หรอก
ฉันจำได้เพราะว่า
เดี๋ยวกลับก็ลืมเพราะเยอะมาก
เวลาเข้าไปช่องนี้เขาจะเรียกว่ามาช่องนี้บ้างนะ
ใช่
เหรอ
แม่แมม
แม่แม่
อ้าว
งงงงงงแป้งงง
ไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
ไม่รู้ใครบอกไม่รู้ใคร
ใช่ไหมชอบไปตามอ่ะ
อืม
ใช่
เคยทัก
ที่ว่าไปตามช่องปองแปง
ใช
ใช่
อ๋
่
นั่นแหละนี่แหละนี่แหละน้องแป้งน้องวาสนา
อ
แล้ววันนี้ไม่ไลฟ์เหรอ
อันนี้วาสนา
อันนี้ยังเสียตอนแบบ
ไลฟ์ตอนบ่ายค่ะคุณแม่
บายบ่ายพอดีน้องน้องช้างเขาท้องเสียนิดหน่อย
เออเดี๋ยวฉันยังช้าอยู่ อันนี้วาสนาเหรอ
ใช่ใช่นั่นทองคูณเขาจะมีสองเชือกอยู่นี่
อืม
เลยต้องให้กินไม้เนี่ยไม่ท้องเสีย
ท้องท้องเสีย
โอ
ท้องอืด
้
อ๋อ
เออ
แล้วกินไม้กินไม้อะไรก็ได้ปะ
เป็นไม้ที่ว่าเป็นยางของพ่อมันจะเป็นไม้บางบางชนิดที่
ต้องต้องเป็นยางนะครับต้องเป็นต้นเป็นไม้ต้นโพอะไรเนี่ย
ที่ว่าเป็น
อ๋อ ต้นที่มันมียาง
พอเขากินแล้วก็จะถ่ายท้องเนี่ยคุณแม่
ต้นที่มันมียางที่จะเคลือบกระเพาะ
อ๋อ
จะได้ถ่ายท้องแล้ว
ต้นไม้เป็นยาง
อ๋อ
น่าจะดีละ
ค่ะหลวงพ่อจ๋าถ้าถ้าเป็น
เราไม่ไปหาหมอ
ไม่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 ถ้าถ่ายท้องเราไม่ได้พาไปหาหมอหรอกค่ะ
พวก พวกชายท้องเราก็
มันไม่ได้มันไม่ได้
ต้องหาตัดต้นไม้
เราจะตัดต้นไม้ให้เขากิน
รุนแรง
พวกต้นกระถิน
มัน
อ๋อ
ก็เหมือน
เป็นยา
นรงค์
คนอ่ะ
นะครับเนี่ยเห็นไหม
ปวดท้องที่ท้องเสียก็เข้าเซเว่นซื้อ
ธรรมดาอย่างนี้ ซื้อไอ
ซื้อยา
เราปกติเราก็จะให้กินพวกยาแอนตาซินก่อนเบื้องต้นแอนตาซิน
ซื้อถ่าน
แล้วก็ยาไอ้เขาเรียกยาดำอะยาขับถ่ายอะ
อืม
ยาที่ยาทานอะที่มันเป็นดำ
อ๋อแล้วของหนูเรียกอะไรมีทางวาสนากับ
อ๋อแอนตาซินของคนเนี่ยเหรอ
ทองคูณ
ทองคูณ
อ่าจะวันหลังจะได้จำชื่อจำหน้าได้แล้ว
จ้ะ
ถ่าย
วัฒนาอะไรนะวัฒนาชแนล
ใช่หน้า
ถ่ายรูปไว้ดีกว่าจำไม่ได้
ฟังเออพังวัฒนาแฟมิลี่ค่ะ
ทางวาสนาพอไม่ได้จำได้เลยคุณยายสมใจจำง่ายไง
ทางวาสนา
ทางวาสนา
ค่ะ
อันนี้
มีทางวัดวาสนา
นี่พังวาสนา
ทางวัฒนาไม่อาบน้ำเลยอ่ะเนี่ย
พังวาสนา
ยังยังเพราะ
อืม
เยอะ
ว่าเขา
บัง
เลยอ่ะ
เขาไอไอท้องเสียเราจะไม่อาบน้ำมัน
กล้อง
อ๋อ
จะเย็นตัววาสนา
อันนี้ทองคูณ
ทองคูณ
สองข้างอยู่คู่กันสองเชือก
โอ้ทองคูณไปดูทองคูณ
ไปดูทองคูณ
ได้ทองคูณไม่มีอะไรกินเหรอเนี่ย
จะได้เอาไปเปิดจะได้จำได้
ยัง
แล้วเธอจำหน้าได้เหรอหน้าเหมือนกันหมดแล้ว
ยี่ยี่ให้ปุ๋ยยี่ให้เปิด
หน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
หน้าเหมือนกันหมดเลย
แล้วจะจำจะแยกแยะยังไงล่ะเนี่ย
เลี้ยงไอ้ ไอ้ห้องใหญ่มีเล็กทางกันนุ่งกับบืนพอทำไม
มีใหญ่มีเล็ก
มีใหญ่มีเล็ก
อืม
อืม
อยู่กันตรงนี้ แล้วมันตีตรงไหนอีก
ก็ข้างหน้า แล้วก็รอบมาแล้วก็กลับบ้านที่เดิม
อ๋อ
จะไหวไหมจะเดินไหวไหม
เดินเดินได
เดิน้ได้ไม่เป็นไร
นี่เรียนถึงไหนแล้วนะ
เท่ากันพร้อมกัน
ก็เท่ากันเลย
น้องแป้งพาไป
พร้อมกัน
เท่ากันเลย
พร้อมกัน
ก็เลยต้องช่วยกัน
อ่าวันนี้วันนี้มาจะได้รู้จักถึงที่
ใช่
อ๋อชอบไปทักเขา
เลย
ครับผม
จะไป
ชอบไปเรียกเขามาเหรอ นอนดูอยู่คนเดียวแล้วก็หาไปอยู่ไหนวะ
ไป ไปสร้างมาจากช่องอันดามัน
นั่งดูอยู่คนเดียว ปล่อยเราทำงานบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
มา มาสองคนแต่เจอแค่คนเดียวอีกคนหาย
เอ อ เขาอยู่ห้องหนึ่งเราห้องหนึ่งเราอ้าวมาจ้าเอกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แพ็คคู่
ไม่บางทีไม่รู้ไม่รู้อ้าวมาเจอกันอยู่ในนี้
ค่ะเดี๋ยวได้รู้จัก เดี๋ยววันหลังตามจะได้มา
อ่า
ครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ที่บ้านชอบ สัตว์กันเด็กตอนลูกเล็กๆก็โอ้ยพาเที่ยวแต่สวนสัตว์
อ่า
อ๋อแล้วแม่มูลนี่ก็อยู่สุรินทร์
แม่มนก็อยู่สุรินทร์
อ่า
อยู่สุรินทร์หลายเชือก
อืม
ที่อยู่ก็มีไม่กี่เชือก ทางนู้นจะมีเจ้าขุมทรัพย์
อ่า
แล้วก็พังน้องอ้อม น้องทับทิม
อ่าทางน้องอ้อมนี่เห็น
อ่า น้องอ้อมจะอยู่ทางนู้น แล้วก็น้องทับทิม
อ๋อส่วนใหญ่ก็อยู่สุรินทร์
ส่วนใหญ่ก็อยู่สุรินทร์แล้วบางเชือกอยู่นี่ก็ถึง
นี่ถ้าไปสุรินทร์คงเจอเพียบเลยสิเนี่ย
ถ้าไปสุรินทร์คุณคุณแม่ค่อยเป็นลมก่อนเพราะว่า
ตอนแรกนึกว่าเสาห้าอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าพี่น้องกัน
พี่น้องกันหมายถึงว่าบ้านอยู่เดียวกันแต่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอยู่คนละที่
นึกว่าอยู่เออรู้แล้ว นึกว่านึกว่าอยู่ที่ที่
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็อยู่กันที่นี่อะ
เดียวกัน
ที่
เนาะ
จ้ะ
นี่ใช
อื่ ม แล้วเสาห้าเมื่อก่อนก็อยู่ที่นี่ด้วยไหม อยู่สยามไหม
ใช่เมื่อก่อนอยู่ไม่ได้อยู่สยามแต่อยู่คนละที่อยู่อยู่สวนอะไรเนาะก็คนกลับบ้าน พอดีก็กระทบเนาะโควิดก็เลย
พวกบางตัวไปอยู่ใต้ไง
บางตัวก็อยู่ใต้
ภูเก็ตไง
ภูเก็ต
ภูเก็ตใช่ บางเที่ยวก็ยังโยกย้ายไม่ได้ก็ต้องอยู่ก่อน
อืม
อืมใช่
อ่าพาทัวร์เลย
ไป
ไปน้องแป้งไปพาไปทางน้องอ้อมไปทางนั้นเดินไปนะ
ได้ละ
ดีว่าฝนไม่ตกมาพอดี
เดินไกลก็ต้องนั่งแท็กซี่ช้างใช่ไหมมึง
อ๋อแท็กซี่ไหม
ไม่ไม่เอา
อืม
ทองคูณ
ไม่กล้าขึ้น เอาคูณกินอะไรยัง
ทองคูณกินต้นไม้
แล้วทองคูณก็ต้นไม้เหมือนกันเพราะป้องกันมันอยู่ใกล้กัน
โอ
จะท้อง้เสียเหมือนกัน
แต่อยู่นี่อาหารยังสมบูรณ์กว่าอยู่สุรินทร์เนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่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 
ผมไปดู โอ้โห ไม่มีอะไรเลยแรง
ครับ
สุ
แรง
ผมที่นี่มัน
สุรินทร์เห็นมีในตะกร้ามีแต่หน่อไม้อะไร
มีหญ้ามีอะไร
โอ้โห หาความหวานไม่ได้เลย
อันนี้เราต้องปลูกป่ะ
หาความหวานไม่ได้เลย
ตรงนี้เราปลูกครับ นี่เราปลูกใช่ไหม
นี่นี่
ครับ แต่อันนี้เราเพียงแต่ว่าธรรมชาติเยอะเลยนะอย่างเนี้ย
นี่น้องสี น้องสีสุดาไม่มีช่องอันนี้
ถ้าเราออกไป ตามคลองตาม
อ๋อ
ไม่มีช่อง
เทียบ
น่ารัก
หญ้าเยอะ
น้องก็ตกงานเหมือนกันสีสุดาสวัสดีค่ะก่อน
จริง ศรีสุดา
ใช่
อ้าวลงลงไลฟ์เลยลงไลฟ์เลยเอาวันนี้
ลงไลน์เลยลงไลน์อ่ะ
ไลฟ์เลยก็ได้
ไลน์เลย
จะได้ไม่ต้องแบบว่าถ่ายลงเนาะ
ใช่ไลน์ลง
ได้ได้ค่ะ
เอา
ปกติก็ไปคุยกับคุณแม่ในช่องอันดามันนะคะที่ภูเก็ต
อ๋อ อันดามันชอบเรียก
อ่า
ไอเราก็ห่วงเขาเขามีตั้งเจ็ดเชือก
ใช่ใช่ค่ะ
กลัวว่าเขาจะไม่ได้กิน พอแวะอันนี้ก็
และอันนี้ก็ต้องมาอันนี้
วันนี้ก็เลยรู้จักช้างเพิ่มขึ้นมาหลายตัว
ใช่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 
เพราะว่า อย่างทางน้องพรอะไรนะพังนวลจันทร์
นวลจันทร์ก็อยู่สุรินทร์ก็เป็นญาติพี่น้องกันเหมือนกันอยู่สุรินทร์อันนั้นตกงานมาจากอยุธยา
อ่ะ อ่านั่นแหละ แต่ชอบไปช่องทางสมพรกับสมบูรณ์เพราะว่าเขาพิการไง
ใช่
ก็เลยแบบ
สงสารเขานะ
อืม
อันนี้เมื่อก่อนช้างป่วยก็อยู่ตรงนี้ที่ว่าลงคลิปที่ช้างขุนเขนที่ว่าพาไปรักษาที่สุรินทร์
อ๋อ ช้างเขาตัวใหญ่มากเลยเนาะเวลาเป็นอะไรทีหนึ่งนี่
ใช่ โอ้ยลำบากมากเลยคุณแม่ต้องเอาเคนยก
ใช่ อ๋อ ช้างเขาอยู่ตรงนี้กันหมด
จ้างอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนทัวร์ก็จะเวลาขึ้นทัวร์ก็จะมาตรงนี้แล้วก็เดินวนเข้าไปนู่น
วันนี้ก็เลยกล่าวว่าเออชวนพาป้าเข้ามาดูเส้นพัทยาก่อน ยังคิดว่า เอ่อวาสนาอยู่สุรินทร์เลย
ใช่ใช่อันนี้อยู่ด้วยกันอยู่ติดกันเลย
ทีนี้จำได้แม่นละ ต้อง memory ก่อน
โมเมลี่
ว่าตัวไหนอยู่ไหนบ้าง
อ่า
แล้วเวลาจะพาเขาไปไลฟ์อ่ะ ต้องต้องต้องจูงไปเหรอจ๊ะ
ไม่ไม่ก็จอดตรงนั้นแหละที่ยืน
ตามบ้าน
อ๋อตามบ้านเลย ไม่ต้องเดินไปไหนเลยคือ
นี่คือตัวไหน
นี่คือไม่มีช่อง ไอ้มาลายช่องไม่มีช่อง
ไม่มีช่อง แต่เขาก็อ้วนนะแสดงว่าควานเขาก็ต้องเลี้ยงดีนะ
ใช่ ใช่ก็ต้องหาให้กิน
ตัดหญ้าทุกวันค่ะ
เขาคือเขาต้องไม่ให้ช้างอดอ่ะ
ตัดหญ้าตัดอะไร ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาทานเยอะนะคะ
แล้วเขากินสับปะรดไม่มีลูกเลยมีแต่ใบ
อยู่นี่นี่เองอายุ
มีแต่ใบ
คุณแม่แนนสวัสดีค่ะ
ฮะ
วันนี้อ่ามีคุณแม่ FC มาหานะคะ คุณแม่แหม่มนะคะแวะเข้ามา ดูน้องช้างที่สวนค่ะแม่แนมนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีสวัสดี
อ่าจำเสียงได้ละคุ้นคุ้นละเออคุ้นละว่าเป็นเสียง
จำเสียงได้แล้วคุณคุณ
สวัสดีค่ะ
ใคร
สวัสดีทั้งผู้ชมทั้งสองท่านเลยค่ะแม่แนนวันนี้ก็ถือว่าโอกาสพาทัวร์เลยก็แล้วกันนะคะ วันนั้นพาแม่ออนทัวร์นะคะ วันนี้พาอ่าแม่แนนทัวร์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เป็น FC เหมือนกัน
ทำไมจอมีครึ่งเดียวอ่าหนูใช้โทรศัพท์หนูนะคะแม่แนนค่ะไม่ได้ใช้โทรศัพท์พ่อมันมันนอนไม่ได้คุณแม่
FC
<laughs> มันก็เลยแบบว่า
มันเดินได้มันเดินไม่ได้
จะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะแม่แนนค่ะเดี๋ยวพาทัวร์เดี๋ยวพาทัวร์
สวัสดีแม่แน น คุณยายสมใจค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คุณยายสนใจนะคะ
แบตหมดหรือยังเนี่ย
ค่ะ
แม่นหมดเลยยัง
อ่าส วัสดีนะคะ ดูครึ่งจอก็ได้
อันนี้ก็ไม่มีช่องเหมือนกัน
สวัสดีทั้งสอง
ใช่ใช่
โอ้หลายตัวที่ไม่มีช่อง
ท่านนะคะ
ค่ะบุญรอดอันนี้
เนาะ
สวัสดีทุกทุกๆท่านเลยนะคะ
นี่บุญรอด
พาทัวร์เลยก็แล้วกันนะคะ
โอ้เขมิ้นมาได้มาได้
อันนี้คือพ่อควานค่ะ
ไปไม่ได้
คุณแม่ก็ตกงานเหมือนกัน
บ้าง
อ่
ครึ่งเลย
ครับ
พ่อควานตกงานเหมือนกันเฮ้ยเลอะเต็มบ้านอันนั้นมอไหมเปิดจานเอาก็เลยไหม
า
เลยอะไม่ถ่าย
เอ้ย
สดเลยเหรอ
คุยไงว่าคือละเว้ย
อ๋อ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้สนุกมากเลยมาเลยมีคน
ค่ะไลฟ์สดไลฟ์สดค่ะ
เข้ามายังจะได้ช่วย ช่วยชวน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณแม่แหม่มนะคะ
แม่เขาจะ
คุณแม่แหม่ม สวัสดีนะคะทุกท่านเล
สวัสดีครับ
ยนะคะ เดี๋ยวพาแม่เนมทัวร์นะคะ
อู้น้องอ้อม
พาแม่เนมทัวร์นะคะ
นี่เหรอ
แงนแงนตื่นสายเห
นู่น
ตัวอะไรชื่ออะไรตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่นี้ไม่ได้ไลฟ์สด
รอปองแปงสวัสดี วันนี้พาแม่แหม่มนะคะ มาทัวร์
เห็นไม่พอ
แล้วคุณพ่อพรเทพ
มากของเขา
นี่
นู่นเขารู้จัก
ไม่มีเวลา
แล้วก็คุณพ่อพรเทพนะคะ นี่นะคะปองแปง
สีนวล
สีนวลไม่ค่อยออกช่องอ่ะ
วันนี้คุณแม่มาหา
ไม่มีช่องไม่มีช่อง
ไม่ได้ตื่นสายไม่ได้ตื่นสายนะคะตื่นตั้งนานแล้วอ่า
เขาไม่ได้ทำครับ เพราะเขารับ ออกทำงานนอก
แล้วช้างก็มีกินเหรอจ๊ะอย่างนี้
แม่ แม่ไปปลุกอะดิ
ไม่กินไม่กิน
เขาก็ไป
สวัสดีนะคะอันดามัน
ตัดสับปะรดนะครับมีมี
อันนี้อันนี้คือพังน้องอ้อมค่
อันดามัน
อันดามัน อันดามัน
ะ
อันดามันน่าจะจำคุณแม่ได้นะคะ
ม่วงบ้วย
คุณแม่แหม่ม สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือ
นะคะคุณแม่แบบว่ามา
พังน้องอ้อม
อ๋อ
เยี่ยมนะคะ ก็เลยแบบว่าไลฟ์สดให้ดูเลย
ไลฟ์แล้วเหรอ
ยังครับ
ยังไม่เปิดไลฟ์ค่ะ
นี่นะคะ
อุ้ยมีเวลาด้วย
บอกคุณพ่อ
มีเวลา
ไปเที่ยวดึกเมื่อคืน
ตามเวลาตามเวลา
บอกคุณพ่อคุณแม่มาสุรินทร์ด้วยนะ โอเค โอเค
มาสุ
โอเคโอเค
ถ้ามาสุรินทร์นี่คงเจอหลายเชือกเลยแหละ
ใช่ค่ะใช่มีเยอะนะคะ
มีสุเรนก็คงเป็นลมอ่ะ
มีเยอะ
น้องอ้อม
น้องอ้อม น้องอ้อม
อ่าสวัสดีสามท่านนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
น้องอ้อม
อุ้มแม่มาภูเก็ตด้วย
แล้ว
คุณแม่ อันดามันบอกว่าให้อุ้มแม่ไปภูเก็ตด้วย
น้องอ้อม น้องอ้อมจะจะ
สวัสดีนะคะสวัสดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะ
ทั้งสามท่านเ
ฟันหัวไหมเนี่ย
มาดาซัน
ล
ไม่เป็นไร
จูมาไอ้
ยนะคะ
ไม่เป็นไร
ฮะมวยทับทิมซันจูมาไอ้
ไหนเอาทำไมไม่ไลฟ์ล่ะ จะช่วยซื้อผลไม้น่ะ
ไปครับรอ
นี่นะคะ คุณพ่อเขาก็มาด้วยนะคะคุณพ่อกับคุณแม่นะคะมาหาเย้แม่ย่าแม่ย่านี่
ทำไมต้องรอ นายสมพรนะ
มาเด้อ มาเด้
อ่าแม่แม่แม่ย่านะคะ
อ
แม่ของคุณแม่ย่านะคะเออนะคะ
อ๋อ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะไม่ไม่ถ่ายแล้ววิดีโอไลฟ์
อ๋อไม่กินหัว
ไม่ไม่ไม่กินหัวว่าปากมันมันมันแข็งอย่างคุณแม่แข็งก็เลยต้องเอาออก
สดเลย สวัสดีนะคะ
อ๋อ
แข็งค่ะ
สวัสดีค่ะไลฟ์
ไม่กินหัว
ค่ะ หัวไม่กิน
ให้เบิ่งเด้อไลฟ์ให้เบิ่งเด้อ
แต่ว่าถ้าเราเก็บหัวไว้มันจะอยู่ได้นานสับปะรด
ชอบกินสับปะรดเหรอ
ก็จะมีหลาย ๆอย่างกล้วยบ้างสับปะรดด้วยนะคะ
ก็ชอบชอบชอบ เป็นของหวานเหมือนกัน
เป็นอาหารเป็นหวาน
นะคะสวัสดีนะค
ก็มีกล้ว
หวานๆ
ะสวัสดีค่ะ
ยอยู่อยู่ในรถ เรายังไม่ได้เอาลงมา
อ๋อ เดี๋ยวเขาถึงจะเปิดไลฟ์
อุ้ยมีคนดูด้วยนึกว่าจะไม่มี
ค่ะเขาเปิดเป็นเวลา
ถ้าเราเปิด
คนดูซะแล้วนะคะ
ก็ยากไง
มีไหมมีไหม
นี่ค่ะคุณพ่อ
มันต้องใช้เวลาไง
มีกี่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 คนดู
นี่ สามคน
สามคน
อ่าไม่เหมือนที่สุรินทร์เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายัน
พวกเรากันเองมั่ง
ใช่ค่ะพวกช้าง
ครับเราไม่
เย็นเลย
เออพวกช้าง
ได้เปิดเปิดเปิด
คือเราเราจะเปิด
กันเอง
ใช่ มีแต่พวกช้างกันเองดู
แค่เป็น
แล้วก็มีแม่แนนก็มา
ยี่สิบครับ
ใช่เพราะบางคนก็ทำงานอยู่อะไรอยู่
แป๊บหนึ่ง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็ต้องเย็นเย็น
สวัสดีค่ะแบงค์ล่ำสวัสดีค่ะ
แม่แม่มาแป๊บเดียวก็ก็ปิดให้
มาเด
สวัสดีทุก้ช่องเลยนะคะ
อมาหาคุณพ่อนะคะ มาหาคุณ
นี
ตายเรามา
พ่อนะค
่
มาเห็นคน
ะ
นะคะ
ไลฟ์แล้วเสียงหวานมาเห็นตัวเป็นๆวันเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรคือเดี๋ยวพี่จะช่วยซื้อก่อน
ต้องมาดูจะได้รู้กัน
ใช
แล้วเขาจะเปิดไลฟ์
สวัสดี่นะคะ สวัสดีทั้งสามท่านเลย
เอ ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
ของน้องอ้อมค่ะน้องอ้อม
เอาอ้อยมา
น้องอ้อม
พาทัวร์สวนพาทัวร์สวนนะคะอ่ะ
วันนี้ลักษณะดี
ใช่
ดีเนาะอ้วนดีเวะ
อ้าวควานไม่จัดเลย
อายุไม่เยอะมั้ง
ดีจ้าสวัสดีจ้า
ควานไม่จัดเลยลุงจัดให้คุณแม่ก่อน
ไม่ถ้าเวลาก็ค่อยไปขายใหม่จะให้ช้างกิ่น
ใช จะให้จะเลี้ยงช้างก่อนเปิดเปิดเปิด
ไปไป
นี่นะคะวันนี้คุณแม่มาหา
ตะกร้าให้ก่อนจะได้มันมัน
ธนาคารเคลื่อนที่มา
คุณแม่แหม่มนะคะคุณแม่แหม่มสวัสดีสวัสดี
ธนาคารเคลื่อนที่มา
ธนาคารเคลื่อนที่มา
ทุกท่านเลยนะคะ
ธนาคารเคลื่อนที่มาเร็วๆเดี๋ยวไปดู
คอมเมนต์เข้ามาคุยกันก็ได้นะคะ
ของพ่อช้างนะแม่พ่อควานไอ้พ่อ พ่อพรเทพก็น่ะ
ของพ่อพรเทพเหรอ
ใช่แหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยว
เอ้ยไอ้เดี๋ยวนี้ก็หาได้แล้ว
เดี๋ยวต้องไป ไอ้ยายทองแก้วช้างไม่มีฟันอยู่ตรงนี้
หน้าจอทำไมเล็กจังคะ สวัสดีค่ะแม่ดา
ค่ะ
โอ
อ่าอันนี้หนู้ไลฟ์ในโทรศัพท์หนูนะคะแม่ดาค่ะ มันก็เลยแบบว่าเป็นครึ่งเดียว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
เออมันก็เลย
ไหน
ปกติ
สั่นไปสั่นมา
มันที่จริงมันต้องเป็นแนวนอนเนาะมันถึงจะเห็นชัดใช่ปะล่ะ
โอ
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาอยู่ในรถ
้หายไปแล้วนะ
อันนี้มันเป็นแนวตั้งมันนอนไม่ได้ค่ะ คุณแม่คะ
เออเอาถ้วยก็ได้
เออเอาตั้งเลยไม่ต้องนอน
ทีนี้มันก็เลยแบบว่าจอเล็กนะคะ วันนี้คุณแม่แหม่มนะคะกับคุณพ่อพรเทพมาหาค่ะแม่ดาค่ะ
อืม
ก็เลยไลฟ์สดเลยไม่ถ่ายวิดีโอแล้ว
เออ
สวัสดีทุกทุกๆท่านเล
อยากให้คนอื่นเขามาด้วย
ร้อนเหลือ
ย
ไง
เกิน
นะคะ
อ่าเปิด
โอ้
อยากให้
ออกหน่อย
ใช่
คนอื่นเขามาเหมือน
เปิด
นะคะ
เปิดหน้า
เรามานี่แหละ
แม่
สวยๆเลยจะได้เห็นชัดๆ
หายใจหน่อย
แม่ไหนมาแป้งอ่าแม่แหม่มนะคะอู้สวัสดีเก้าท่าน
แม่แม่แม่สโลชา
อ๋อคึกคักมาก
เฮ้ย
เอาเอา
เอาละ
สวัสดีนะคะนี่นะคะ
ไล่ไล่เร็ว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 
ตัวจริงนะหล่อกับสวยไหม
ตัวจริงตัวจริงหล่อสวยเล
สวัสดีนะคะ
อันนี้ตัวจริงตัวจริง
ยทั้งหล่อทั้งสวยเลย
อันนี้คุณแม่แหม่มนะคะ แล้วก็คุณพ่อพรเทพนะคะ
ไม่ต้องรอรอทั้งสวยเออแมสไม่ต้องใส่
ไม่ไหวหายใจไม่ออก
ใช่ไม่ต้องใส่แล้วอากาศโล่งโล่งไม่ต้องใส่
สวัสดีค่ะ
เออใช่ใช่
หน้าจอคือเทเน่
ตรงนี้มันเป็นอากาศปลอดโปร่งอากาศโล่งไม่ต้องใส่ก็ได้
สวัสดีค่ะแม่นกเล็ก มันเป็นยังไงอ่ะมันมันเล็กเหรอแป้งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ไหน
คือมันมันไม่ได้เป็นแนวนอนนะคะแม่นกเล็ก
มันนอนไม่ได้มันเป็นแนวตั้ง
ใช่มันนอนไม่ได้ค่ะคุณแม่นกเล็ก
มันนอนไม่ได้ มันต้องอย่างเดียว
เอะ มันมันเป็นแนวนี้มันจะมองเห็นไหมอะแป้งไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา
ให้เขาถ่ายให้นั่นแหละ เดี๋ยว
สวัสดีนะคะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีทุกท่านเลยเดี๋ยวหนูนอนนะคะ เดี๋ยวหนูนอนให้แป๊บหนึ่ง
ชื่ออะไรนะ
ต้องแบ่ง
นะคะ มันนอนไม่ได้อะค่ะ คุณแม่นกเล็กค่ะ
น้อง
มันตั้งได้อย่างเดียวอะหนูใช้โทรศัพท์
เดี๋ยวเราทานไม่ได้
น้อง
หนูไลฟ์
หรอก
สวัสดี
นะคะ
ทานได้ครับทานได้
ปกติตอนที่แป้งไลฟ์ไลฟ์ใช้โทรศัพท์พ่อนะคะ
เอาสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีครับสวยกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ